สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีสามหก รับเสด็จครับ รุ่นรับเสด็จครับ ขวัญใจมหาชนครับรุ่นนี้ ดูโค้ดครับ คมชัดครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีสามหก รุ่นรับเสด็จ ขวัญใจมหาชนครับ สภาพสวยเลยครับเหรียญนี้ เหรียญนี้มีเก๊เยอะมากเลยนะครับ ผมโดนมาแล้วครับ เหรียญเก๊ผมโดนมาแล้วนะครับ แต่เหรียญนี้เหรียญแท้ครับ ดูตัวหนังสือครับ หอหีบหลวงพ่อคูณ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ดูโค้ดครับ โค้ดเขาบอกว่า ตรงหัวด้านหลังของนอนเนียนจะเป็นข้าวหลามตัดนะครับ นี่ครับ รับเสด็จครับ พ่อคูณปริสุทธโธครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับคมๆเลยครับด้านหลัง เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ รับเสด็จครับ ตัวหนังสือมีมิตินะครับรุ่นนี้ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ โค้ดต้องสะดุ้งด้วยครับ โค้ดต่อโค้ดต้องสะดุ้งครับเหรียญนี้ เหรียญเก๊ก็มีครับ สะดุ้งเหมือนกันครับเหรียญเก๊ดูด้านหน้าครับสวยจริงครับเหรียญนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากเช่าก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับสำหรับรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เก๊เยอะมากๆเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ